สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับผม วันนี้ส่งมอบรถตู้กันเช้าๆอีกหนึ่งลำนะครับ สุดหล่อเตรียมตัวย้ายบ้านแล้วครับผม
Shawty two two, blowing out the brains, car need a new roof. Looking like a superstar when I roll through. And shawty, I'm the truth. So mama, what it do? Now let's ride out. Ain't no tripping when we dip into my hideout. Big zipper, cause you slipping on my ride out. Only thing up is the ride out. Now let's get it like.
หล่อๆจบๆนะครับ พี พี รถตู้ท่านไหนที่หารถตู้อยู่นะครับผม เข้ามาดูได้นะครับ มีให้เลือกเลยหลากหลาย รับรองไม่เสียเวลามาแน่ สวยทุกคันครับ ตอนมาลูกค้าจบแบบ รถยังไม่ล้างทำความสะอาดเลยครับผม ยังไม่ใส่อะไรเลย มีแค่ภายใน แต่ลูกค้าค่อนข้างไว้วางใจนะครับ ก็ขอบคุณมากเลย บอกแล้วครับไว้ใจเราไม่ผิดหวังแน่นอน หล่อตรงปกทุกคันครับ ไม่เชื่อเข้ามาดูได้นะครับผม พี พี รถตู้ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม เขตบางแคนะครับ หรือกดแมปมาได้นะครับ กด จี พี เอส มาได้นะครับ ตามลิงก์เลย เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะ ถ้าจะเข้ามาดูหรือไม่ก็โทรสอบถามได้นะครับผม เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า พี พี รถตู้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยรถก่อนนะครับผม สวัสดีครับ